จีนจำได้นะ ในภวังค์ บนอะไรไว้ แล้วจะแก้บนยังไง จำได้ใช่ไหม
ลูกขอโดนบันดาล ให้ลูกได้เห็นได้รู้ ว่าเพื่อนทั้งสามคนของลูก หมาก กร ปกป้อง จะใช่คนที่ฟ้าส่งมาให้เดินร่วมทางกับลูกไหม ลูกอยากจะเปิดร้านอาหาร ลูกอยากจะได้คนที่รักในสิ่งเดียวกันมาร่วมหุ้นกัน ถ้าใช่จริง ลูกขอบนว่า
เดี๋ยว ไม่ว่าผลของมันจะออกมาดีหรือร้าย เราต้องรับให้ได้
ค่ะ จีมีหัวใจอันแน่วแน่ ลูกขอบริจาคเงินสี่แสนบาท ให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาส หรือใครก็ได้ที่ลำบากกว่า ขอแค่ให้ลูกได้เริ่ม ถ้าลูกได้เริ่ม ลูกก็จะให้คนอื่นได้เริ่มเหมือนกับลูก
บบนเหรอคะ แต่ แต่เรื่องที่ ที่หนูบนไปมัน มันอยู่แค่ในความฝันไม่ใช่เหรอคะมันไม่ใช่ความจริง แล้ว แล้วตอนนั้น หนูก็หลับ เพราะว่าหิน เป็นคนพาหนูไป คือ มัน มันเหมือนโดนสะกดจิตอะค่ะ คือ ถ้าเอาจริงก็คือมัน มันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงเลยค่ะมันเป็นแค่ความฝัน หนู หนูขอจ่ายค่าเสียเวลาให้พี่หมอนก็ได้ค่ะ
คนเรานี่มันแปลกนะ ไม่มีความรับผิดชอบ แล้วจีน หมอก็เตือนแล้วนะ ย้ำแล้วด้วย ว่าแน่ใจนะ แล้ว แล้วต้องมาฟังอะไรแบบนี้ เหมือนพยายามปัดพยายามหลีกเลี่ยง ความรู้สึกของตัวเอง เฮ้ย มันช่างเป็นเวลาเช้าที่ยาวนาน แล้วก็ไม่ได้มีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกัน สำหรับเราสอง เออ จีน ทำให้มันจบจบไปเถอะ เอาจริงๆ หมอไม่น่าจะต้องมายุ่งเรื่องอะไรแบบนี้
หนูขอโทษค่ะ ยกโทษให้หนูนะคะ หนูเดี๋ยวหนูจ่ายค่าเสียเวลาให้
มันไม่ใช่แค่ค่าเสียเวลาไง ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย จีน